มหาเทวีหมายใจ จะให้หม่อมฉันวางยาพ่ออยู่หัว
หรือเจ้าจะถูกราชทัณฑ์ แต่นั่นหาสำคัญไม่ ห่วงก็แต่บุตรในอุทรเจ้า ผู้จะเถลิงราชย์ขึ้นเป็นพ่ออยู่หัวในเบื้องหน้า จะต้องมาพลอยดับสูญไปด้วย แล้วราชวงศ์อู่ทองก็สิ้นลงพร้อมชีวิตเจ้า
แต่พ่ออยู่หัวทรงมีหลวงจงรักเป็นผู้คอยสอบพิษชิมเครื่องเสวย หากมียาเจือปนอยู่ในเครื่องต้น หลวงจงรักก็จะต้องรับเคราะห์แทนเพคะ
แต่หลวงจงรักหาได้ใช้ภาชนะเดียวว่าพ่ออยู่หัว เจ้าจงลอบเอายานี้เคลือบถ้วยสุราพ่ออยู่หัว พระองค์หามีทางที่จะทรงทราบไหม